วันนี้ที่โรงเรียนเรามีคลาสทำอาหาร และนี่ก็คือกลุ่มของเรา และกลุ่มเราก็เลือกทำแซนด์วิช แต่ก่อนจะเริ่มทำซาร่าก็ นี่วอร์มร่างกายใช่ไหมซาร่า มามามาซารังเฮโยก่อนทำอาหาร พอเริ่มทำอาหารอาจารย์ก็มาเช็คความเรียบร้อย ผลงานของกลุ่มข้างๆเป็นผัดกะเพรา มาดูกลุ่มเราต่อดีกว่า เวลาก็จะหมดแล้วยังตกแต่งอาหารไม่เสร็จเลย แต่ก็ทำเสร็จทันจนได้
นี่นะครับ ผู้สงสารแม่ผมกำลังล้างจาน
ภูมิใจในผลงานของกลุ่มสุดๆ และก่อนที่จะให้อาจารย์ชิม พวกเราก็มากินกันเองก่อน
กินค่ะอาจารย์
ทำไมอาจารย์ทำหน้างี้อ่ะ ช่วยกันบิ้วสุดๆ อาจารย์สงสัยว่ามีอะไรกึบๆอยู่ในปาก
เอ็นหรืออะไร เราใส่ปลาไข่ลงไป แปด แปด
8 คะแนนกลุ่มเราเกือบจะท็อปแล้วเชียว